สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่รบกวนสอบถามพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กครับ
พี่เล็ก
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้พี่มาจากไหนครับ
มาจากนครนายกครับ
มาจากนครนายกรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าบท6880นะครับไอ้นี่ผมให้หวย FC ก่อนเลยนะครับขออนุญาตสอบถามข้อมูลครับพี่รู้จักร้านสตีจากช่องทางไหนบ้างครับ
ดูในช่อง YouTube ครับ
YouTube อย่างเดียวเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อโหไปเจอที่ท่าไหนครับพี่
วันนั้นเปิดดู search ไปดูในข้อมูลว่าอยากจะดูเครื่องตัดหญ้ามือสองอะครับ
ครับผม
ครับก็เลยเปิดไล่ไล่ไล่ไปดูแล้วพอดีเห็นคลิปมีการ test มีการดูแลดีก็เลยสนใจครับ
อ๋อไปเจอคนไหนเขาครับพี่
ไปเจอคนไหน
ใช่คนเมื่อกี้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่เล็กนี่แหละครับพี่เล็กคนนี้แหละครับ ครับ
นะครับผม คนที่ พี่เล็กไปเจอนั่นคือบอสผมครับพี่เลสนะฮะหรือฉายาเขาเลสซิเกะครับผมนะฮะพี่เลสซิเกะนะครับแล้ววันนี้พี่เล็กมาเนี่ย ต้องการดูเครื่องรุ่นไหนจากที่ร้านเราครับพี่
ดูเครื่องที่สตาร์ทเบาอะครับไม่ได้เน้นยี่ห้อ
สตาร์ทเบา เน้นซีซีไหมครับ
ไม่ได้เน้นครับ
ไม่ได้เน้นซีซีโอ้โหนี่มันต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วมั้งครับพี่นะครับผม พี่เอาไปตัด หญ้าสวน ทุเรียนหรือว่าสวนอะไร
ไม่ใช่สวนที่บ้านหน้าบ้านครับ
เป็นสวนที่บ้านสวนหน้าบ้านนะฮะหญ้าไม่ได้เยอะใช่ไหมครับพี่ไม่ได้เยอะใช่ไหมครับผมแล้วปกติส่วนใหญ่ใช้เครื่องตัดหญ้าของยี่ห้ออะไรอยู่ครับ
ไม่เยอะครับเป็นสวนหย่อมครับ ใช้ของมากิต้านี่แหละครับ
ของมากิต้าโอ้โหนะฮะมาตอนนี้มากิต้าเราเยอะมากเลยนะพี่นะอะไรเงี้ยใช่ครับผมนะฮะ รู้สึกว่าเราดีใจนะพี่เขาขับรถจากนครนายกมาหาเราพี่ออกจากนี่กี่โมงครับพี่เล็กครับ
ออกมา8 โมงครับ
8 โมงมาถึงนี่ฮอดกี่โมงจริงนี่นะครับผมโอ้ยนะครับผมนะฮะมาถึงนี่ 11 โมงครึ่งครับผม8 โมง 11 โมงครึ่งนะครับแสดงว่าพี่เล็กมีความตั้งใจมากๆนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ทางร้านเราจะตอบแทนพี่เล็กได้ก็คือ การดูเครื่องดีๆให้พี่เล็กสักเครื่องหนึ่งนะฮะเอาไปตัดหญ้าที่บ้านนะครับผม ตอนนี้พี่เล็กบอกว่าต้องการมากีต้าดูขึ้นหรือยังครับพี่
ดูเรียบร้อยแล้วครับ
ดูแล้วนะครับตัดสินใจยังพี่ว่าตัวไหน
ตัดสินใจแล้วครับพอดีพี่เขาเปิด
เลิกครับผม
service ให้แล้วครับ
โอ้ยสุดยอดนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ ต้องใช้คำว่าปลาบปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนะครับจากนครนายกมาอ้อมใหญ่นะครับพี่มีความมานะอุตสาหะภาคเพียรเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนะฮะทางร้านเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กอย่างมากเลยนะครับนี่นะฮะพี่ FC นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าทางร้านเรา FC นี่ มาทุกจังหวัดมาทุกอำเภอและตำบลนะครับผมนะฮะใกล้ไกลมาหมดนะครับผมนะฮะแล้วพี่มีอะไรฝากFC พัสลิไหมครับ
อยากให้ทุกคนมาลองดูกันก่อนนะครับ
ลองดูกันก่อนนะครับ
ใช่ครับให้ทุกคนมาลองดู
ลองอย่างเดียวเลยครับพี่ซื้อ
มาลองดูมาดูแล้วลองไปใช้แล้วค่อยตัดสินใจว่าดียังไงแล้วค่อยเสนอ
โอเคครับผมนะครับผม จากที่มาสัมผัสที่ร้านมันเนี้ย พี่เล็กรู้สึกว่า ทั้งร้านแล้วก็พนักงานเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่เข้ามาสัมผัสครั้งแรกเลย
โอเคนะครับ ดีดีนะครับดีนะครับถูกใจประทับใจครับ
ประทับใจเลยนะครับผมนะฮะ
ครับประทับใจครับ
อย่างนี้ต้องมอบมงกุฎนะ <laughs> มงกุฎพร้อมสายสะพายให้พี่เล็กนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ เราจะไม่รับปากแล้วเราจะไม่สัญญานะครับ แต่เราจะพูดคำเดียวว่าถ้าพี่เล็กเอาขึ้นร้านไปปุ๊บนี่ต้องประทับใจแน่นอน
ครับ
จะไม่มีคำว่าผิดหวังจากการเดินทางจากนครนายกมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับ แล้วก่อนปิดจ็อบนะฮะ พี่เล็กมีข้อคิด อะไรดีๆ ให้กับ FC หรือทางร้านนะครับหรือคำแนะนำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีให้ไหมครับพี่
มันดีอยู่แล้วอะครับไม่มีอะไรต้อง
มันดีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีอะไรที่ต้องอธิบายแล้วครับ
ชื่นใจที่สุดเลย
ต้องมาลองดูครับต้องมาลองดู
<laughs> ชื่นใจ นะฮะชื่นใจมากนะครับต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมนะฮะเรา
ครับ
จะดูแลพี่ให้ดีที่สุด พี่มีหน้าที่ล้างมือใช้อย่างเดียว ส่วนเครื่องเดี๋ยวทางเรารับผิดชอบให้พี่เองนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมขอบคุณมากนะคร
สวัสัดีครับ
บขอบคุณครับนะครับผม
ทรัพย์สิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายนั่งขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์สิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์สิริ Online ทรัพย์สิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์สิริ Online